อุ๊ย หมอพรทิพย์มา อุ้ยโอ้ยใส่แว่นดำแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มามา หมอพรทิพย์มาอยู่กับพ่อดาวบ้านดอนเนี่ยมามาอยู่กับพ่อดาวบ้านดอนเนี่ยมา เอางี้ ให้เน็กให้ให้เน็กมาอยู่กลางดีกว่าอ่ะ เน็กอ่ะ
เฮ้ย
โอเค
อ่ะเน็กอยู่กลาง
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
โอเค
ให้อยู่กลาง เดี๋ยวเดี๋ยวให้เน็กอยู่กลาง
เอามา
ไม่ใช่
บอกขอใจดิเอาไหมไหม
เออบอกกระใจ
เอาให้นึกอยู่กลางสิ
อ่ะเน็กให้มาอยู่กลาง
ในเน็กอยู่กลางได้
เน็กเขาเล่นมุกกันมุกหูเรียงเล่นเน็กเขาเล่นมุกกันมุกหูเรียงเล่น
อะไร
ไม่ได้นัดกันมา
ให้เน็กอยู่กลางให้เน็กกลาง
อ่า
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมาก
อ่ะ
ได้ข่าวว่าเกือบขี้โคลนกันเลยทีเดียวครับเมื่อวาน
ครับผม ใช่ครับจริงๆแล้ววันนั้นน่ะผมจะไปลากปลายมาลงขี้ตมด้วยนะ
อ่าทำไมถึงไม่ไปลากในวันนั้น
ผมกลัวคุณว่าผมไงผมกลัวคุณว่าผมไง
แต่ผมไปขอพรอยู่วัดที่ดังที่สุดของ
อ่า
อุดรว่าให้ทีมสิงห์มิวสิกชนะ
เฮ้ย
ใช่ครับผม
แต่วันนั้นทีมสิงห์มิวสิกแพ้นะครับ
ใช่เพราะว่าผมไปถึงปุ๊บ วัดเขาปิดประตูไม่ผมเข้าไปครับวัดเขาปิดประตูไม่ผมเข้าไปครับ มันฉุนเฉียวเขาปิดสี่โมงครึ่งผมไปสี่โมงสามสิบห้านาที
ดีมากเลยไปเวลาเผื่อเวลาทุย อ่ะ
ผมแอบดูอยู่
แล้ว นุกแก๊ปเตะใครเล่นดีที่สุดอ๋อ เออ
นกแก๊ปเตะ
เออ แต่ยังไม่มีเน็กนะเน็กเน็กอีกเน็กอีกทีม
ยัง เดี๋ยวไม่มีเหรอ
อ่ะ
ให้ให้ให้ช้อยแค่สี่คน
นุกสามคน
สามสามสาม เฮ้ย
นุกแก๊ปเตะ
นุกแก๊ปเตะ
อ่ะ
เจ้าที่ผมดูนะวันนั้นน่ะ
อ่ะตอบตรงๆตอบตรงอ่ะ
skill การเล่น skill การเล่นของเขาแต่ละคนน่ะเออนี่ฝีฝีไม้ลายมือของเขาเนี่ย
อือหืออือหืออือหือ
ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณถามว่าใครเก่งที่สุด
อ่ะ
ถ้ามีคนเก่งทีมจะต้องชนะแล้ว
อ่ะ
ถ้ามีคนเก่งทีมจะต้องชนะแล้ว
อุ้ยวันนี้ไหนๆก็ขึ้นเวทีมาแล้วให้พรกับญาติโยมหน่อย
เฮ้ย
อารับพรญาติโยม ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตเทียนังเปตานังอุปกปติ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย คือคือบอกคู่บาแต่วะ
ลิขสิทธิ์
เพิ่งจะบวชนะมา
เอ้า
เพื่อน
อิจิตังปัจจิตังตุมหังขิปเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนโตสังขปา จันโทปรณโสยถามณิโสติรโสยถา ก็ส่งให้กูสวดมวดเนาะ
โอ้โห